สวัสดีครับ ผมชื่อนายศราวุธแสนพยุงเลขที่ ยี่สิบหก ชั้นป สหนึ่งทับหนึ่งวันนี้จะมาอธิบายวงจรระบบ ประจุไฟฟ้าแบบรีเลย์เรกูเลเตอร์ แกระแสไฟจากแบตเตอรี่จะไหลผ่านเข้าขั้ว ไอ จี ของสวิตช์กุญแจ ผ่านฟิวส์ไปชาร์จ เข้าไปที่ขั้ว ไอ จี ของเรกูเลเตอร์ ผ่านคอนแทค ซี สี่ และ ซี ห้า ซึ่งต่อไปเข้าไปยังขั้ว F ของเรกูเลเตอร์ และผ่านไปยังขั้ว F ของอัลเทเตอร์ ผ่านขดลวดโรเตอร์ไปยัง E และลงกาว ทำให้โรเตอร์เกิดสนามแม่เหล็กชั่วคราว กระแสไฟอีกส่วนหนึ่งของขั้ว ไอ จี สวิตช์กุญแจผ่านหลอดไฟเตือนไฟชาร์จ เข้าไปที่ขั้ว L ของเรกูเลเตอร์ ผ่านคอนแทค ซี หนึ่ง และ ซี สอง ที่ต่อกัน และผ่านไปยัง E ของเรกูเลเตอร์ลงกาวไฟเตือนชาร์จ เมื่อเครื่องยนต์ติดความเร็วต่ำและความเร็วปานกลาง สนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นในโรเตอร์จะหมุนตัวจะตัดขดลวดสตาร์เตอร์ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าส่งไปยังชุดไดโอดออกจากขั้ว B ออกจากประจุไฟฟ้าขั้ว N จะมีไฟส่งออกจากขั้ว N ออกไปยังเรกูเลเตอร์ ผ่านขดลวดของชุดรีเลย์เตือนไฟ ซี เอ็น และลงกาว ทำให้แกนเหล็กอ่อนเกิดสนามแม่เหล็ก มีแรงเอาสปริงทำให้คอนแทค ซี สอง แยกออกจาก ซี หนึ่ง และ ซี สาม ทำให้กระแสไฟฟ้าผ่านหลอดไฟไม่สามารถผ่าน ซี หนึ่ง ลงกาวได้ ทำให้หลอดไฟชาร์จกับ ซี สาม และ ซี สอง ขดลวด ซี วี กระแสไฟไปยังขั้ว B หน้าคอนแทค ซี สาม และ ซี สอง เข้าที่ขดลวด ซี วี และลงกาวเมื่อความเร็วรอบเพิ่มขึ้น ทำให้ไฟฟ้าผลิตมากขึ้นตามที่ตั้งไว้ อำนาจแม่เหล็กสูงขึ้น ทำให้สปริงหน้าคอนแทค ซี เอส ออก ซี สี่ ไปยัง ซี หก ทำให้กระแสไฟไปเลี้ยงขดลวดโรเตอร์ไม่สามารถผ่าน ซี ห้า ได้ โดยตรงขดลวดโรเตอร์ต้องผ่านตัวต้านทาน R ทำให้กระแสไฟผ่านได้น้อย เมื่อเครื่องยนต์ทำงานที่ความเร็วรอบสูง ทำให้ความเร็วของสนามแม่เหล็กมีมากพอจะดูด ซี ห้า และ ซี หก ทำให้กระแสไฟฟ้าไปเลี้ยงขดลวดโรเตอร์ผ่านตัวต้านทาน ผ่านหน้าคอนแทค ซี ห้า และ ซี หก ไปลงกาว ขอบคุณครับ